ถ้าเราไปดูนะครับ ถ้าเราใช้สิ่งที่เรียกว่า ethno archaeology คือการศึกษาโบราณคดีผ่านทางพฤติกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ นะไม่ต้องเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ก็ได้ คือเป็นกลุ่มคนที่ที่ยังคงมีลักษณะที่มันเป็น primitive พอเราไปศึกษากลุ่มพวกนี้ในแอฟริกาบ้าง หรือว่าในออสเตรเลียพวก Aborigines บ้างเนี่ย เราก็จะเจอไอ้วิธีการใช้งานของภาพเขียนสีพวกนี้เยอะไปหมดเลย ซึ่งชุมชนพวกนี้มันเป็นชุมชนที่ยังไม่มีตัวอักษรใช้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาใช้อะนะครับมันคือมุขปาฐะ สังคมที่ไม่มีตัวอักษรใช้เขาไม่ได้ว่าไม่เจริญนะ ความทรงจำเขาจะยาวกว่าคนที่มันมีตัวอักษรใช้เพราะเขาไม่จด ทุกอย่างมันต้องจำ พอทุกอย่างมันต้องจำเนี่ยมันต้องมีเครื่องช่วยจำเต็มไปหมด ตัวอย่างเช่นในออสเตรเลียนะฮะในออสเตรเลียเนี่ยมันจะมีภาพเขียนสีพวกนี้นะแล้วก็พวกอบอริจินที่เขาอยู่ในนั้นเนี่ยเขาก็เล่านะครับมันก็จะมีตำนานว่าเขามาอยู่ในออสเตรเลียได้ยังไง มนุษย์เนี่ยมันเกิดที่แอฟริกาแล้วอยู่ดีมัน ข้ามเรือไปออสเตรเลียได้ไง มันต้องเดินโหกว่าจะผ่านเอเชียกลางมาเข้ามาเอเชีย แล้วกว่าจะลงมา Southeast Asia ไปนู่นอีก มันว่ายน้ำข้ามไปไม่ได้อยู่แล้ว มันต้องใช้เรือใช้อะไรไป ซึ่งในหลักฐานทางโบราณคดีปัจจุบันมันสามารถยืนยันได้ว่าอบอริจินมันข้ามไปตั้งแต่โอ้โหสี่ห้าหมื่นปีที่แล้วอะ แต่เขายังมีตำนานพวกนี้อยู่ เขายังมีตำนานว่าเขานั่งเรือข้ามมามาที่ดินแดนแห่งนี้ เขาต้องมาเจอกับไอ้ตัวของสัตว์ประหลาดที่มันเป็นเป็นอสูรเป็นอะไรที่มันคุมเกาะมีปีศาจจระเข้เขาต้องปราบปีศาจจระเข้ปราบปีศาจจิงโจ้อะไรของเขาอะนอกจากที่เขาจะเล่ากันเป็นมุขปาฐะแล้วเนี่ยในบางชุมชนของอบอริจินที่เขามีการศึกษาไว้สิ่งที่เขาบอกก็คือมันมีบางชุมชนที่เด็กก่อนอายุสิบห้าไม่มีเพศเป็นเด็กเพศของเขาคือเพศเด็กเฉพาะผู้หญิงเราจะรู้ว่าเป็นผู้ใหญ่ได้ก็ต่อเมื่อมีประจำเดือน อันนี้ก็ดูรู้แล้วผู้ชายมันจะรู้ได้ไงอะว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว ผู้ชายเนี่ยเขาจะรอจนอายุครบสิบห้าปีแล้วเขาจะรวมกันเกณฑ์มา เกณฑ์เด็กผู้ชายอายุสิบห้าปีทุกคนไปพร้อมกับผู้ชายทั้งทั้งเผ่าเลยนะแล้วเขาไปในสถานที่ลับ พอเขาเข้าไปในสถานที่ลับเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะมี อุปกรณ์บางอย่างเป็นพวก เครื่องดื่มหรือเครื่องยาสูบเพื่อความมึนเมาให้มันอยู่ในภาวะที่มันเป็นทรานซ์ เป็นกึ่งจริงกึ่งฝันในเซนส์ของคนยุคนู้นมันไม่มีคำว่ายาเสพติดอะภาวะทรานซ์เนี่ยมันเป็นภาวะทางจิตใจที่จะสัมพันธ์กับการเข้าทรงทางศาสนาอะไรเงี้ยเขาทำไปเพื่ออะไรให้เด็กพวกนี้ทำเนี่ยเพื่อที่ให้เด็กพวกนี้มันเข้าทรงบรรพชนของเขาที่นั่งเรือเข้ามาในออสเตรเลีย เสร็จแล้วในถ้ำที่เขาเข้าไปเนี่ยนะ มันมีภาพเขียนสี ไอ้ภาพเขียนสีพวกนี้มันก็จะมีไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะต้องไปเจอไอ้ตัวของปีศาจนู่นปีศาจนี่ต้องไปทำทุกอย่างที่บรรพชนเคยทำอ่ะ ไปเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานของบรรพชนนะครับไปสู้กับจระเข้ไปสู้กับจิงโจ้สู้กับอะไรต่างๆอ่ะจนในที่สุดพอมันสู้ผ่านอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับซึ่งไอ้ตัวพลังงานของความเป็นไอ้ตัวปีศาจจระเข้ปีศาจอะไรพวกนี้นะมันจะอยู่ในภาพเขียนสีไง มันเป็นภาวะที่มันมันเหมือนกับว่าคุณเข้าไปในสิ่งที่มันกักเก็บไอ้ตัวของพลังงานไอ้ตรงนี้เอาไว้ไอ้ตัวภาพเขียนสีนี่ลองสังเกตดูก็ได้ส่วนใหญ่มันใช้สีแดงครับ สีแดงไม่ใช่ว่าสีแดงมันเป็นสีที่หาง่ายหรืออะไรแต่มันมีความหมายคือเลือดเลือดในที่นี้เนี่ยคือชีวิตทำไมเลือดเท่ากับชีวิตเลือดเท่ากับชีวิตเพราะว่าชีวิตจะเกิดขึ้นได้เมื่อเพศหญิงผู้หญิงมีประจำเดือน มันมีความหมายเท่ากับชีวิตไอ้เนี่ยคือที่มาคือหน้าที่การใช้งานของภาพเขียนสีในสมัยโบราณ ถ้าเกิดเราเอาอันเนี้ยมาเทียบกับในเซาท์อีสเอเชียก็เต็มไปหมดเลย มันก็ใช้สีแดงเหมือนกันอะแล้วมันก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมเป็นเรื่องของตำนานเป็นเรื่องอะไรเพียงแต่เราไม่รู้จักนิทานหรือตำนานพวกนั้นแล้ว เพราะว่าเรามารู้จักพระเวสสันดรแทนเรามารู้จักเรื่องของพระพุทธเจ้าแทนใช่ไหมเพราะทุกวันนี้ไม่มีใครบอกว่าตัวเองนับถือศาสนาผีหรอกอาจจะมีอยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มแต่ว่าคนกระแสหลักก็จะบอกว่าตัวเองเป็นพุทธเป็นอิสลามเป็นคริสต์